ไนน์เอ็นเตอร์เทน
สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ
สวัสดีครับ
ไนน์เอ็นเตอร์เทน กันแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมทุกๆวันไม่มีวันหยุดเลยจริง ๆ จ้า
แซบเหรอ หมายถึงความความแซบของข่าวเรา
ความง่วงของฉันเนี่ยแหละ
<laughs>
<laughs> ก็คือว่าเราไม่เคยมีวันหยุดจริง ๆ นะคะไม่ว่ายังไงก็มีข่าวบันเทิงมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเสมอเลย
อ่า
วันนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันใบเตยค่ะ
ผมกิเลียนครับผมเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ครับไม่รอให้คุณผู้ชมขาเผือกรอนานเรื่องของสาวไอซ์ปรีชยามีหลายเรื่องที่ต้องมาตอบกันเนาะกับประเด็นที่ไปยืมเสื้อแบรนด์หรูของคนอื่นแล้วไม่คืนหนึ่ง
อืม ค่ะ
กับสองคือเอ้ยไปแย่งแฟนใครมาหรือเปล่าอ่ะเจ้าตัวออกงานทั้งทีตอบเคลียร์ชัดทุกประเด็นครับ
สตรองหนักไม่แคร์ข่าวเช้าเลยทีเดียวละค่ะสำหรับนักแสดงสาวสุดมั่นไอซ์ปรีชยา ที่ตอบคำถามแบบเชิดเชิดเริดเริดเมื่อถูกจ่อไมค์ถามถึงกรณีตกเป็นมือที่ สาม หลังเน็ตไอดอลชื่อดังคุกกี้ออนนลิน แฉยับสับแหลกว่าสาวไอซ์แย่งแฟนนักธุรกิจหนุ่ม ไฟชิตพลมั่งพร้อม แถมยังงัดหลักฐานเป็นไลน์แชทมาแฉแบบจัดเต็มอีกด้วยค่ะ
แชทนั้นน่ะเป็นของไอซ์แหละค่ะ
อืม
ในข้อความในไลน์มันเป็นแค่เหมือนส่วนหนึ่งอะค่ะ เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ถามว่าพอคุยคุยงานกันไปเนี่ย ในลักษณะไหนเขาก็คุยกับเรามาในลักษณะที่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คุยงานนะ
อา
เราว่ามันน่าจะมากกว่านั้นแล้วเราก็เราก็งงๆนิดนึงแต่ว่าโอเคเราก็เข้าใจแหละว่าเข้ามาอย่างนี้
อืม อืม
อา
แล้วก็มีการคุยถามว่าคุยยังไงก็คุยปกติเลยค่ะ
อืม
คือไอก็ไม่ได้มีใครไอโสด ซึ่ง
อืม
การที่มีคนเข้ามาคุยก็มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถามว่าไอรับรู้หรือเปล่าว่าเออ
อืม
เขามีคุณ เขา เขามีคุณของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า?
เขามีอ่าใช่เขามีใครหรือเปล่าอันนี้ไอไม่ได้มันไม่ถึงกับขั้นว่าคุยกันมากถึงขั้นเราต้องไปสืบว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงมี
อืม
อา
แฟนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอไม่ไม่ทราบตรงนั้น
อืม
แต่ท่าทีเขาคือเอางานมาอ้างเพื่อจะมาจีบเรา
เลย ใช่ค่ะ
อา ฝ่ายชายตอนนี้ อา ยังติดต่ออยู่ไหมคะ หรือว่าไม่คุยแล้วตัดขาดไป
ตัดข ตัดขาด
ไม่ได้
เลย
เขาเลยไหม?
คุยแล้วค่ะ
ตัดขาดไปเลย
คือตัดขาด
เคลียร์เรื่องแย่งแฟนชาวบ้านจบปุ๊บ สาวไอซ์ก็ต้องมาชี้แจงต่อเนื่อง หลังถูกไฮโซหนุ่มกันชลัดบุญญาฤทธิ์โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมทวงคืนเสื้อคลุม Limited Edition แบรนด์ชาแนลราคาหลักแสน ที่สาวไอซ์เคยใส่ออกงานอีเวนต์เมื่อหลายวันก่อน งานนี้สาวไอซ์ตอบสวยๆว่าเขาให้มาใส่เองไม่ได้ขอยืมนะจ๊ะ
ไอ้เอาเล่าก่อน
ไอซ์
ที่ไปที่มาของเสื้อตัวนี้
ต้องต้องแยกว่าขอยืมกับให้ยืมไม่เหมือนกันนะ
อา
คือไอซ์ไม่ได้ขอเขายืมนะ เขาให้เรามาเอง
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วก็มามาไปไปหายหายอะไรเงี้ยก็แล้วก็พออันนี้ก็คือ direct มาอีกว่าเออจะส่งเสื้อเพื่อจะให้ พี อาร์ ได้ไหม แล้วก็โอเคได้ส่งส่งมาสิอะไรอย่างเงี้ย
อา อา อา
ก็ให้เลือกอะไรเงี้ย ก็ขออ่าที่อยู่ขอเบอร์โทรศัพท์
อืม
ซึ่งเขามีหมดนะแต่เขาบอกว่าเขาไม่มีอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าก็มีการส่งเสื้อมาจริงๆ
อืม
เออ
ไอก็ไม่เข้าใจเจตนาของเขาว่าทำไมเขาไม่คุยกับไอเองเขาต้องไปโพสต์แบบนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอกว่าจะเป็นเลขาของเขาซึ่งไอก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงจะเข้ามารับของที่บ้าน
อืม เออ เออ เออ
ถามว่าเอ่อใครจะกล้า
อืม
ให้มาที่บ้าน
เออ
แล้วเราติดต่อเขาไปเราติดติดต่อเขาโดยตรงไม่ได้
เออ
แล้วถ้าสมมติเราให้ไปแล้วอ้าวไม่ใช่ขึ้นมาเกิด
เออ
ใคร
ไม่บอกว่ามีสวม
จะแย่แล้วทีนี้เรา
อา
สวมรอยเข้ามาอีก
ก็เราก็เราก็จะแย่เอง
อา
แล้วก็ได้ติดต่อว่าจะคืนไปตั้งนานแล้วแต่ไม่มีอะไรติดต่อกลับมาเลย
คือตอนนั้นสถานะเรากับเขามันยังไงคะ ไอซ์ คือเขาเข้ามาจีบเราเหมือนกันไหมหรือว่ายังไง?
ไม่มีเลยใช่ก็คงแบบนั้นแหละก็เดี๋ยวอาจจะโพสต์ว่าจะให้คืนที่ไหน
เออ อา
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราติดต่อเขาไม่ได้อะพี่
สาวไอซ์ยังบ่นอีกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดี เพราะมีข่าวฉาวรุมเร้าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน ซึ่งก็ได้แต่ทำใจ เพราะเชื่อว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ขอเดินหน้าทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
ฟังสัมภาษณ์แล้วต้องซีดปากเลย
แซ่บจริงๆเลยมันอะไรยังไงกันคะคุณ
และนอกจากให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไม่พอนะครับ เมื่อวานสาวไอซ์เนี่ยมีการอัพ ไอ จี Story ชี้แจงเรื่องทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งด้วยให้เคลี่ยร์ชัดๆกันไปเลย
ใช
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไฮโซกันจะว่ายังไงบ้างนะฮะ
เออก็เดี๋ยวรอดูนะคะเขาอาจจะมีการแบบว่านัดวางไว้ตรงนี้นะเธอฉันวางไว้ใต้ต้นมะยมนะเดี๋ยวเธอมาเอาอะไรแบบนี้เหรอ
เพจ นัดเจอคืน เอ อ ทำไมต้องทำไมต้องต้องมายมด้วยอ่ะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้มันเป็นชื่อแรกที่คิดขึ้นมาได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะไปต่อกันเลยดีกว่านะคะกับน้องนายณภัทรคนนี้เขาก็ดันไปมีเอี่ยวในเรื่องเอ่อรักร้าวของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับท็อปจรณนะคะว่าไปเป็นมือที่สามคุณลูกไม่พอค่ะมีความรู้สึกคุณแม่ด้วยนะคะที่ลูกชายเนี่ยตกเป็นข่าวมือที่สามไม่รู้แม่หมูว่ายังไงบ้าง
ครับ
ถึงจะมีข่าวพัวพันเป็นมือที่สามระหว่างใบเฟิร์นพิมชนกและท็อปจรณ แต่พระเอกหนุ่มนายณภัทรกลับออกปากไม่ซีเรียสเลยสักนิดเพราะตนและใบเฟิร์นเป็นเพียงเพื่อนที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในหนังเรื่อง
ประโยชน์และก็สิ่งดีๆนะครับให้กับ นิทรรศการปฏิทินนะครับปี
Friend Zone ก็ทราบว่าใบเฟิร์นนั้นมีปัญหาหัวใจ แต่ไม่ได้นั่งแท่นเป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักให้ค่ะ
สั่งพิเศษมาจากญี่ปุ่นเพื่อ ขั้นตอนผลิตในการพิมพ์
เล่นหนังละครมาสามเรื่องอ่ะผมโดนเรื่องนี้หมดเลย <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่นางเอกคือมีมีเหตุการณ์เลิกกับคู่ตัวเองกลางเรื่องเงี้ยแล้วทุกคนก็จะโยนมาที่ผมหมดเลยแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับขำๆกันมากกว่าเพราะไม่ได้เป็นความจริงเลยครับผมทราบดีครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ว่าหมายถึงว่าเขากำลังเจออะไรอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ไปล้ำความเป็นส่วนตัวของเขาอย่างเงี้ยครับเราเป็นเอ่อเพื่อนร่วมทำงานกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็ให้ความเป็นส่วนตัวเขาเคารพเขาแล้วก็คอยเหมือนให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยครับ
มีปัญหาคือเราได้เป็นที่ปรึกษาให้เขา
โอ้ไม่ได้เลยครับคือต้องยอมรับในความมืออาชีพของเขาด้วยเพราะว่าเขาต้องมาทำงานตั้งแต่เช้ายันแบบเราถ่ายกันข้ามคืนมากตีห้าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังเป็นเขาเป็นตัวละครแบบเป็นตัวละครจริงๆอะ
ฟากหมูพิมพกาก็เผยว่าใบเฟิร์นได้เข้ามาขอโทษที่ทำให้นายตกเป็นข่าวด้วย แต่ตอนนั้นตนยังไม่ทราบเรื่อง แล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรที่ลูกชายตกเป็นข่าวมือที่สามค่ะ
เจอหน้าขอโทษบอกแม่หนูขอโทษเรื่องอะไรแม่ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหนูทำให้แม่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย น้องเนี่ยกฎเขาเรียกอะไรนะกรอบป้องกันตัวห้าข้อ ศีลห้าข้อเขาเขาก็ยังยืนยันว่าเขาครบเขาไม่โกหกแม่แน่นอนเลยมั่นใจใน ในความคิดของลูกเรา
ส่วนเรื่องคดีความที่หมูพิมพกาฟ้องเว็บขายของแอบอ้างเอาภาพหนุ่มนายไปใช้นั้น ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของศาลซึ่งตนไม่ทราบรายละเอียดมากนัก โดยให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ แต่หนุ่มนายก็มีเรื่องราวดีๆให้ชื่นชมตลอด ล่าสุดก็ทำปฏิทินปี สองพันสิบเก้า เพื่อนำเงินไปมอบให้โรงเรียนที่ขาดแคลน หก โรงเรียน ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัวทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวางคอนเซปต์จัดหน้าปฏิทินออกแบบกราฟิก โดยนำความรู้ที่ได้จากการเรียนออกแบบนิเทศศิลป์วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลมาใช้ รวมถึงสั่งซื้อกระดาษจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เข้าโรงพิมพ์ไปดูเรื่องสีด้วยตัวเอง เพื่อให้แฟนๆได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยละค่ะ
โอ้โหใจบางมากเลยค่ะ เห็นปฏิทินน้องนายแล้ว
<laughs> ซื้อไหม
ต้องไปค่ะ ต้องได้ค่ะ
<laughs> อุดหนุนนิดนึงแล้วกันเนาะ
ตื่นมาเราก็อยากจะดูว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
อ๋อ <laughs> ฟินไปอีกนะ
<laughs>
<laughs> ไปต่อกันที่ซันนี่กันดีกว่าคุณผู้ชม คนนี้ทำงานเต็มร้อยตลอดนะครับ ล่าสุดเนี่ยลงทุนลงไปดูการทำงานของทีมแพทย์ฉุกเฉินนะครับ เพื่อมาปรับใช้ในการแสดงด้วย และคนนี้ก็มีเอี่ยว เลือกไปเป็นมือที่สามเหมือนกัน
อืม
คู่ของโทนี่กับหลินอะว่ายังไงครับเจ้าตัว
เพราะความหล่อเข้าถึงง่ายแท้ๆเลยทำให้หนุ่มซันนี่ต้องขอพื้นที่เคลียร์ข่าวเมาส์หลังตกเป็นมือที่สามทำให้ความรักของโทนี่รากแก่นกับสาวก้านยาวลินมัชนกต้องสะบั้นแถมฝ่ายหญิงยังออกอาการเขินหนักมากตอนที่ถูกถามว่าหนุ่มซันนี่จีบหรือเปล่านะสิ
งงเหมือนกันนิดนึงครับแต่ว่าจริงๆเรารู้จักกันมานานมากแล้วครับผมแต่ว่าไม่มีการจีบอะไรเกิดขึ้นครับนี่ไม่ได้คุยกันอะไรกันเลยครับปกติก็นานๆเจอกันทีเพราะเราเล่นภาพยนตร์ด้วยกันนะ Mister Hurt
บอกออกแนวเขินๆนะคะแบบว่า
ผมได้ดูอันนี้ผมได้ดูผมว่าเขาเป็นเขาไม่ได้เขินหรอกเขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาจะเล่นมุกอะไรแล้วเขาไม่มั่นใจนั่นเองแล้วมันก็เลยออกมาดูเก้ๆกังๆเหมือนเหมือนเวลาคนจะเล่นมุกแล้วพูดผิดอ่ะแบบแต่แต่พอใช้เพชรพืชเฮ้ออะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมฮะมันเป็นแบบนั้นไม่เขินไม่เขินเขินไม่รู้จักกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขินครับ
เรียกว่าเพื่อน เรียกว่าคนรู้จัก เรียกว่า
ก็เพื่อนก็ได้เรียกว่าอะไรก็ได้ครับผมเออมันมันไม่มีปัญหาอะไร
เรียกว่าที่รัก
ไม่ได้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 เรียกกันทีละก็ชกหน้าผมเลยฮะ ไม่หนักใจเพราะเราเราไม่ได้ทำอะไรผิดครับแล้วเราก็ไม่ได้เป็นเป็นตามที่ข่าวบอกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องหนักใจอะไรครับไม่มีอะไรเลยไม่มีใครไม่คุยใครอย่าบอกแล้วอย่าผมไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเลยครับให้ผมอยู่อย่างนี้แหละดีแล้วฮะใช่ฮะแค่นี้ก็เท่จะตายแล้วโอ้ จะมาให้ใครก็เดือดร้อนเลยทำไม
ซันนี่ไม่ยอมมีความรักเลยเหรอซันนี่
ครับผม คุณยังไม่เจอไงครับแค่นั้นเองใช่ครับผมแค่นี้ก็หล่อที่สุดแล้วโอ้
เรื่องรักคงต้องพักยาวๆ เพราะหนุ่มซันนี่ยังไม่เจอใครที่คลิกซักที ผิดกับเรื่องงานที่พุ่งชนไม่หยุด ล่าสุดก็ได้กลับมาร่วมงานกับใหม่ดาวิกาอีกครั้งในละครแนวตาซีการแพทย์เรื่อง My Ambulance ซึ่งเจ้าตัวต้องสวมบทคุณหมอด้วยทำเอาหนุ่มซันนี่ลงทุนไปตามติดศึกษาการทำงานของหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเพื่อนำมาปรับใช้ในการแสดงเลยล่ะค่ะ
ขึ้นรถ ambulance ไปครับผมก็ไปเจอเหตุการณ์จริงๆนะครับแล้วคนเจ็บเห็นก็สงสารเขาเหมือนกันแล้วก็ยืนดูสังเกตการณ์ว่ามันมีกระบวนการขั้นตอนอะไรบ้างแต่เขาทำเร็วมากครับทั้งการ ambulance ไปถึงถึงที่เกิดเหตุไม่เกินแปดนาทีแล้วก็ช่วยเหลือตอนแรกยังไม่มีครับแต่ว่าพอกลับเข้ามาแล้วเขาต้องพาเลยเพราะว่ามี เลือดคั่งอยู่ในปอด
ซึ่งเราก็ต้องสังเกตการณ์
เราก็ต้องไปยืน
ผมก็ยืนดูอยู่ใช่ครับผม
ตรงนั้น
อุ๊ย ทุ่มเทขนาดเนี้ยคนที่อยากดูคงต้องร้องเพลงรออีกนานหลายเดือนเลยนะคะ เพราะละครเรื่องนี้มีคิวออกอากาศกลางปีหน้านู่นเลยจ้า
เนี่ยดูท่าโพสนี่เท่อะ
ไม่แล้วฉันเลือกปฏิทินไม่ถูกหรอกไงทีเนี้ยได้ไหม
จะน้องนายจะน้องนายหรือว่าจะคนนี้ดี
ก็คือตื่นมาก็จะมีปฏิทินเป็นแผง
เออ
โดยที่วันนี้ก็ยังคงไม่รู้ว่าวันอะไร <laughs> เออ
มัวแต่ดูหน้าสองคนอยู่ไม่แต่ว่าซันนี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่อยากรอดูมากว่าตอนมีแฟนจะเป็นยังไง
เดี๋ยวก็รู้
อยากเห็น character ตอนเขามีแฟนเขายังจะคงแบบมีความเท่ๆกระล่อนกระล่อนแบบนี้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองแหละก็คงเป็นพี่ซันนี่เหมือนเดิมนะอ่ะสามข่าวแรกนะคะก็เรียกว่าเป็นเกี่ยวกับเหล่าดาราที่ถูกพัวพันไปเป็นมือที่สามนะคะทีนี้เนี่ยเรามีความคิดเห็นของคนในวงการนะคะว่าจะตั้งรับกับการเริ่มต้นรักใหม่ยังไงนะคะไม่ให้มีพื้นที่ทับซ้อนกับคนอื่นค่ะ
เออ ครับผม อืม
เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากตกเป็นเป้านิ่งถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สามแทรกกลางระหว่างความรักของคนอื่นโดยเฉพาะกับคนในวงการบันเทิงถ้าหากพลาดพลั้งตกเป็นข่าวกว่าความจริงจะปรากฏก็ต้องแลกกับชื่อเสียงและการเป็นที่ปากชาวบ้านให้เมาส์อย่างสนุกปากค่ะ นางเอกสาวไอซ์ปรีชยาเป็นรายล่าสุดที่มีเน็ตไอดอลคนหนึ่งลุกขึ้นมาประกาศทวงแฟนที่คบหากันมานาน สิบ เดือนคืนกลางอินสตาแกรมหลังจับได้ว่าไอซ์แอบคุยกับแฟนตัวเองผ่านไลน์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังมีคนดังอีกหลายคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อของคำว่ามือที่สามทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นจ้าจ๋าพิมรตาเบลล่ารานีนิชาณัฐนิชาพิงกี้สาวิกาแมทภีรนีรวมถึงนางเอกสาวหน้าสวยมิวนิษฐาที่หนีเรื่องนี้กับเขาไม่พ้นเหมือนกันหลังเธอเปิดตัวคบหากับไฮโซหนุ่มเซนทราพุทธที่เพิ่งเลิกรากับสาวหน้าหมวยคริสหอวังได้ไม่นานซึ่งตอนนั้นมิวก็ยืนหนึ่งชัดเจนว่าเธอไม่มีทางทำลายความรักของใครและก่อนจะคบกับผู้ชายคนไหนก็เช็คประวัติทุกครั้งค่ะ
วายไม่ใช่มือที่สามค่ะ ไม่ใช่เลย ไม่ไม่ซ้อนเลย ไม่ซ้อนเลยแบบเว้นช่วงแบบเป็นปีเลยค่ะ เราจะ ศึกษาใครเราต้องเคลียร์คุยเรียบร้อยก่อนค่ะ แล้วก็ คีปความสัมพันธ์ณตอนปัจจุบันเนี้ยให้มันแบบดีแล้วก็ในอนาคตมันจะเป็นยังไงก็ก็ก็ให้มัน เป็นไปตามนั้นนะคะ
เช่นเดียวกับนางเอกสาวร่างเล็กเต้ยจรินพรที่ออกปากว่าก่อนจะคบใครต้องแน่ใจและเช็คชัวร์ก่อนว่าคนนั้นไม่มีพันธะค้างคากับคนเก่าและถ้าติดใจหรือสงสัยก็เลือกที่จะถามอีกฝ่ายตรงๆเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะ
ถ้าจะคบกับใครก็ต้องก็ต้อง ทำความรู้จักเขาให้ดีอะค่ะ กว่าที่จะ กล้าคุยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วเต้ยเต้ยใช้ความจริงใจค่ะ เต้ยเป็นคนตรงๆอะค่ะ แบบถ้ามีอะไรเต้ยก็ถามเลย แล้วก็บอกเขาว่าแบบเออเราเราจริงใจต่อกันนะ เราไม่ทำร้ายกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรอะให้บอกกันเลยตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่เท่าที่หนูรู้ก็คือฮั่นโสดค่ะ ก็รู้ว่าเขาเลิกกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ยืนยันให้ฟังกันชัดๆไปเลยนะคะ นักแสดงสาวสัญชาติเกาหลีซอจียอน ที่ถูกสาวไอซ์ปรีชยาตัดความเป็นเพื่อน ลบรูปในอินสตาแกรมสักเกลี้ยง หลังรู้ว่าเธอซุ่มคุยกับอดีตหวานใจฮั่นอิสริยะ ซึ่งนอกจากจียอนจะสะบัดบ๊อบไม่นับความสนิทด้วยแล้ว ยังมั่นใจว่าตนไม่ใช่มือที่สามของใคร เพราะรับรู้มาตลอดว่าฝ่ายชายโสด ที่สำคัญเธอเองก็มีสิทธิ์คุยกับใครอีกก็ได้ เพราะยังไม่ระบุสถานะที่ชัดเจนกับหนุ่มฮั่นค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบอยากใช้คำว่าจีบหรือแบบไม่จีบแต่ว่าคือจริงๆสำหรับจียอนก็คืออ่าพูดตรงๆก็คือคุยกับฮั่นมากขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบอ่าโอเคจะแบบเราจะเป็นยังไงต่อไปหรือแบบเราจะพัฒนาการไหมหรือแบบอนาคตจะเป็นยังไงหนูยังไม่รู้เลย
ผลสะท้อนของการกระทำของคนบันเทิงที่ต้องแชร์เรื่องส่วนตัวกับคนทั้งโลก อาจจะดูแรงและเป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนทั่วไปจะสามารถทำอะไรก็ได้ เพียงแค่คิดและเข้าใจไปเองว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เพราะสุดท้ายแล้วศีลธรรมในใจย่อมสำคัญกว่าอะไรทั้งหมดค่ะ
แซ่บอะเป็นสกู๊ปที่แซ่บแซ่บมากเลย
ไม่แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์เอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันเนอะเรื่องอีช่วงช่วงรอยต่อในการคุยบางคนคุยกันอยู่บางสถานะแต่ละคนมันไม่เท่ากันไงบางคนสถานะฉันแค่นี้คือนี่คือฉันยังโสดอยู่บางคนอาจจะแบบอ๋อคุยกับฉันแบบนี้แล้วคือเธอต้องเป็นแฟนฉันแล้ว
อ่ะแต่คือจริง ๆ แล้วมันก็ต้องเคลียร์ทุกคนจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อนที่จะไปเริ่มต้นคุยกับใครนี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยสำหรับเรานะเออ
อืม ถูกต้อง ใช่นะฮะอ่ะไปต่อกันแล้วกันนะครับตอนนี้ยังคงอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักคนบันเทิงมาที่เจเจกับต้าเหนิงคู่นี้เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าห่างกันไอ้คำว่าห่างกันเนี่ยมันตีความได้หลายแบบว่าตกลงมัน่ห่างกันยังไงฮะ
อืม ใช
เพราะการให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนของสาวก้านยาวต้าเหนิงกัญญวีดันหลุดปากว่าห่างกับแฟนหนุ่มตี๋เจเจกฤษณภูมิ เลยทำเอาหลายคนตกใจตีความไปว่า ความรักของคู่นี้มีอันต้องจบลงแล้ว แต่ล่าสุดต้าเหนิงก็ขอเคลียร์ชัดๆอีกครั้งว่า ที่ห่างนะแค่ตัว แต่ใจยัง love love กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ
หมายถึงว่าการที่เราพูดว่าเราห่างกันนะหมายถึงว่าเราไม่ได้ห่างกันด้วยแบบ เราอยากจะห่างกันแต่ว่าห่างด้วยการทำงานก็เหมือนอย่างที่เราบอกมาตลอดค่ะ
มันไม่ใช่การเบรกความสัมพันธ์ใช่ไหมลูก
ไม่เบรกค่ะก็ยังไม่มีใครเคยบอกว่าเบรกเลยแต่ว่าเราบอกว่าที่ที่หนูคิดว่าคำว่าห่างมันมาจากการที่ทุกคนถามว่าได้เจอกันบ้างไหมเราบอกว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเจเขาก็มีโปรเจกต์ในเบนไอของเขาแล้วเราก็มีซีรีส์ที่เราต้องเวิร์กช็อปกันก่อนหน้านี้ค่ะก็แบบเลยไม่ค่อยได้เจอกันค่ะแต่ว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมอะหนูว่าไม่ใช่คำว่าประคับประคองเพราะมันยังไม่ได้แย่หมายถึงว่ามันแค่ห่างกันด้วยงานหมายถึงว่าถ้ามีเวลาก็เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้นะที่มีข่าวลือแบบนี้ออกมาว่าคู่เนี้ยเลิกกันก็เพราะมีคนอยากทำหน้าที่แฟนเจเจแทนต้าเหนิงใช่ไหมล่ะ แต่งานเนี้ยดูท่าจะยาก เพราะปลายปีนี้ทางคู่เขาวางแผนหาเวลาไปเติมหวานให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะสิ
เนี่ยเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์จะต้องคิดดีๆว่าจะใช้คำแบบไหน
ฮะ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันด้วยในเรื่องของจิตใจหรือว่าความรู้สึกไงเพราะว่าต่อให้ไกลกันแค่ไหนแบบหัวใจเราก็ใกล้กัน
ถูกต้อง ใช่
<laughs> พูดออกมาได้เตย
ขอขอมองบนแป๊บนึง จะเป็นลม
มันเป็นคำนิยามที่ดีที่สุดไงอ่ะมาที่อีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับยุ้ยทันคู่นี้ได้ฤกษ์แต่งงานแล้วจะแต่งงานกันในเดือนมกราคมปีหน้าก็คืออีกประมาณสองเดือนเองเนาะเออซึ่งมันมีภาพงานฉลองที่ภูเก็ตนะคะไปถามเขาดีกว่าว่างานนั้นเนี่ยเป็นงานอะไรคะ
อืม เดือนสองเดือนใช่ครับ
ใกล้วันวิวาห์เข้ามาทุกที ออร่าบ่าวสาวก็จะจับหน่อยอะเนอะ คู่รักวิกหมอชิตยุ้ยจิรนันท์ที่จับมือหวานใจทันธนากร ผุดธุรกิจอาหารเสริมที่ลงทุนร่วมเจ็ดหลัก หวังเป็นรายได้อีกทางที่จะสร้างรากฐานครอบครัวนอกจากงานแสดงและการเป็นผู้จัดละคร แม้จะหัวหมุนกับธุรกิจใหม่ แต่ก็ยังคงต้องเตรียมงานแต่งที่ได้ฤกษ์ดีในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า ที่บ้านเกิดฝ่ายหญิงจังหวัดสระบุรีไปด้วย ถึงจะบอกเป็นงานเล็กๆ แต่ก็เตรียมชุดเอาไว้ถึง ห้า ชุด ส่วนภาพสุดหวานที่เห็นเหมือนทั้งคู่ฉลองวิวาห์ที่จังหวัดภูเก็ต เป็นแค่งานปาร์ตี้ที่รุ่นพี่ที่สนิทกันจัดให้เท่านั้นจ้า
เป็นการเป็นเป็นเหมือนงานเลี้ยง private หลังถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จมากกว่า คนก็จะคิดว่าแต่งงานกันแล้วหรอ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วยังนะคะ
ผมคิดว่าอยากให้จบในวันเดียวเลยเพราะว่า
อืม
บางทีถ้าหลายวันต่อไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆกว่าจะมารวมตัวกันได้อะยาก
ใช่ แล้วเรามีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่มาจากต่างจังหวัดไกลๆ เราก็อยากให้มาเช้าเย็นเสร็จเลยเรียบร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยธีมงานใช่ไหมคะธีมงานก็จะเป็นสีชมพูที่ยุ้ยชอบ
ครับ
ก็จะเป็นชมพูแล้วก็ทองจะเป็นสีชอบสีมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พิงโกอะไรประมาณเนี้ยครับใช่ครับ
คู่รัก เจ็ด ปียังเผยอีกว่าระหว่างเตรียมงานแต่งก็แอบมีทะเลาะกันบ้างเพราะความเห็นไม่ลงรอย แต่สุดท้ายก็ใช้เหตุผลจับมือผ่านเรื่องต่างๆกันมาได้ จนตอนนี้งานคืบหน้ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องก่อนแต่งหรือหลังแต่งมันผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตอยู่แล้วครับแต่เราจะอยู่กันยังไงจะเข้าใจกันยังไงมากกว่า
อืม อืมก็จะเป็นปรึกษากันมากกว่าอะไรที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็
ใช่ฮะ และ ใช่
ก็ค่อยๆปรับอืม
ด้วยความตอนนี้เราโตกันแล้วด้วยเราเราถือว่าโตเรามีวุฒิภาวะที่มีความรับผิดชอบกันมากขึ้นด้วย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วทะเลาะกันไปเราไม่ได้ต้องเลิกลากันก็ต้องมาดีกันอยู่ดีแล้วจะทะเลาะกันให้ให้เหนื่อยทำไมใช่ไหมฮะเราเราเราคิดกันอย่างนี้สองคน
อืม อืม
ส่วนเรื่องเบบีหลังแต่งคงต้อง stop เอาไว้ก่อน เพราะงานรัดตัวเอามากๆ ปีหน้าคงต้องขอเคลียร์งานให้เบาลงก่อนค่อยว่ากันค่ะ
จริงๆงานที่ภูเก็ตนี่เขาก็ชวนฉันนะ
อ๋อเหรอ
โอ้ฉันไม่ได้ไปติดธุระ
เจียมเนื้อเจียมตัวใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> งานแต่งเขาก็ชวนฉันฉันก็ต้องไปจ้า
เออขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแสดงความยินดีกับเขาที่เธอไม่ได้ไปไปทำให้แบบว่า
ดูดีไหม ใช่ <laughs>
ไม่เป็นมงคล
งานเขาเสียอย่างเงี้ยเหรอร้ายอ่ะอ่ะไปต่อกันดีกว่าครับคุณผู้ชมเราจะพาไปดูคอนเสิร์ตดีๆนะครับคอนเสิร์ตเสียงแห่งความจงรักภักดี Sound of Love ครับคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับที่จัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมนี้ที่ท้องสนามหลวงครับเราจะได้ชมการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะจากสามมหาวิทยาลัยด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คงคือวง
<laughs> อืม ค่ะ
KU Band ครับ
นี่คือบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานให้เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบทเพลงนี้เป็นหนึ่งในหลายบทเพลงที่นิสิตจากชมรมดนตรีสากลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ KU Band จะนำขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ตเสียงแห่งความจงรักภักดี Sounds of Love เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาจัดโดยสำนักนายกรัฐมนตรีณท้องสนามหลวง ห้า ธันวาคมนี้โดยนิสิตจากวง KU Band ทุกคนล้วนภาคภูมิใจและทุ่มเทกับการซ้อมอย่างเต็มที่ค่ะ
คือเราได้เตรียมบทเพลงเทิดพระเกียรติแบบเตรียมบรรเลงบทเพลงอย่างเช่น ของขวัญจากก้อนดินเป็นซึ่ง ประพันธ์เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็คือ เรายินดีมากแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้บรรเลงให้กับแล้วก็ให้ทุกท่านได้รับฟังครับอย่างเพลงเทิดพระเกียรตินะครับมีความเป็น เกษตรครับผมผมมองว่ามันมันเกิดจากเรา KU Band เนี่ยอยู่ในมหาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ อยู่กับการเกษตรนะครับแล้วก็ได้ นำบทเพลงพวกนี้ไปถ่ายทอดให้ผู้คนฟังครับผมแล้วก็รวมถึงเพลงแนวอย่างเช่นในดวงใจนิรันดร์เป็นความ หวานมีมีความหวานให้อารมณ์แบบผู้ฟังจะได้เหมือน รู้สึกสุขใจแล้วก็สบายในการฟังเพลงนี้ครับผมครับ
ค่อนข้างกดดันพอสมควรเลยครับ เพราะว่าอ่าเป็นครั้งแรก ๆ เลยครับที่แบบ ได้ร้องในงานที่ใหญ่ขนาดนี้ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับ KU Band ของเรา เพราะว่า ไม่ใช่ใครก็ได้อะค่ะที่จะมายืนณจุดๆนี้ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะ ได้มาถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราอะค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจมาก ๆ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ
เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็นเพลงที่ มีความค่อนข้างจะมีความยากนะครับไม่เหมือนกับเพลงทั่วไปเพราะว่าเป็นเพลงแนวต่างๆเป็นเพลงแนวบลูแจ๊สหรือว่าสวิงนะครับซึ่งมีความยากครับผมแต่ว่า KU Band ก็เล่นเพลงประเภทนั้นจากเพลงพระราชนิพนธ์อยู่แล้วนะครับ
ภายในงานมีการขับร้องและบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมหาวิทยาลัยมหิดลและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยการแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัยกินรีสวีทและศิลปะการวาดภาพด้วยสายเทิดพระเกียรติโดยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธผู้สนใจเข้าชมฟรีวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณท้องสนามหลวง ทางช่อง เก้า เอ็ม
ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ Facebook Fanpage ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เพราะว่าล่าสุดนะคะ ก็มีข่าวลือในโซเชียลนะคะสะพัดมาว่านางเอกดังเนี่ยไปฝากท้อง
อืม
ทีนี้ก็เลยมีข่าวลือมาอีกนะคะ ว่าสงสัยนางเอกดังคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสาวแพะสาวแมท
แมท
ภีรนีย์หรือเปล่า แต่ว่าเรามีคำสัมภาษณ์จากปากของคุณแม่ของแมทนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ ส่วนวันนี้เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลงเมดเล่มันๆนะคะ จากหนุ่มตั้มวราวุธแล้วก็โดมจารุวัฒน์ที่มามอบความสนุกในกิจกรรมตลอนออนแอร์ครั้งล่าสุดค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เที่ยงนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรของเราสองคนด้วยนะครับ จาก Everyday คามาคาเมดด้วย เที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Loving you too much, so much.